นี่ไงเห็นไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้ใส่หมวกใส่แว่น เพราะว่า เออเพื่อนจะพาไปนั่งรถไฟฟ้าอ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวรถไฟฟ้ากันนะคะไปไหว้พระกัน
ไปไหว้พระ ที่วัด
ที่วัดมังกร
เขียว
เออวัดทิพยะ
ทิพยะ วัดทิพยะเหรอ
ใกล้ใกล้ใกล้ดีโอสยาม
กาดิ
ประวัติวัดนี้โอเคเลยนะคะน่าติดตาม
รู้สึกร้อนค่ะ อ่าคุณนกวันนี้คุณจะพาพี่ไปยังไง
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปรถไฟฟ้าสองสายนะคะ ก็คือเริ่มจากสายสีเหลืองนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ แล้วก็ไปลงที่ลาดพร้าวเพื่อจะไปต่อใต้ดินนะคะ
อ๋อ
ค่ะ เราจะไปใต้ดินแล้วก็ไปลงที่เอ่อสถานีสามยอดนะคะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่สถานีอะไรเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีลาดพร้าวแปดสาม
ค่ะแล้วโปรแกรมวันนี้เราจะเป็นยังไง
ค่ะ ก็โปรแกรมวันนี้เราก็จะไปที่อ่าสามยอดแล้วก็ไปลงที่วัดค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ลาดพร้าว เราไปรถไฟฟ้าบนดินเนี่ยไปลงลาดพร้าวแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อรถไฟฟ้าใต้ดิน
จ้ะ
แล้วเราก็จะไปลงที่สถานีสามยอด
จ้ะ
แล้วเราก็จะเดินนิดนึง
ก็คือ
เพราะว่าวัดทิพยรัตน์อยู่ใกล้ๆกับดิโอสยาม
ก็พรุ่งนี้วันมาฆบูชานะคะ วันนี้นะคะ
เออวันนี้เราก็เลยไปไหว้พระ
เราก็จะไปไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคล
จ้าทำบุญ
นี่คือโปรแกรมเที่ยวเมืองไทยในวันเดียว
ค่ะ
นะ ก็
สะดวก
ก็จะไปไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลกัน แล้วก็จะนำภาพภาพเนี่ยมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ไม่ต้องเอารถไปเนาะ
ไม่ต้องไม่ต้องขับรถให้เหนื่อยเลย และยิ่งถ้าหกสิบขึ้นนะคะสวเราใช้สิทธิประชารัฐขึ้นรถไฟฟ้าฟรีตะเวนไหว้พระกันให้อิ่มใจเลย
ค่ะ เออค่ะงั้นเราไปเจอกันนะอาคุณนก
ดวง
ค่ะ
มัคคุเทศก์
อ่าถึงไม่มีสิทธิประชารัฐนะคะ ก็สามารถครึ่งราคาได้สำหรับผู้ที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ
ค่ะค่ะ
สามารถใช้รถไฟฟ้าได้ครึ่งราคานะคะ
อ่ารถมายัง
ค่ะยังค่ะ เดี๋ยวก็สักครู่นะคะ ค่ะเพราะเมื่อกี้เราไม่ทันเพิ่งออกไป
อ๋อ อ่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยเราก็มีโปรแกรมนะคุณหมูว่าเราจะไปอะไรนะเที่ยวเที่ยวไทยในวันเดียว
ค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย เอ็น เค Express Travel ศูนย์แปดห้าเก้าสามเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้า
ค่ะเราจะไปเที่ยวทัวร์มูเตลูนะคะเที่ยว
เที่ยวไปกับสายมู
ค่ะไปไปสายมูพาทุกคนไปไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะหนึ่งวัน
อ่า ใช่ จ้ะ
ค่ะใครสนใจก็ติดต่อมาเดี๋ยวพวกเราพาเที่ยวค่ะ
ก็ ใช่เที่ยวไปกับสายมูนะแต่วันนี้เราจะพาไปเที่ยวไทยในวันเดียวคือ
เที่ยวไทยวันเดียวแต่วันนี้เราจะพาไปไหว้พระ
ไปไหว้พระเที่ยวไปกับสายมู
ค่ะวัดวัดนี้ค่ะคุณแนนซี่วัดนี้เนี่ยคนที่เขาแนะนำให้เราไปอ่ะเขาเคยเคยไปแล้วเขาประสบความสำเร็จทางธุรกิจ
ค่ะ จ้ะ เขาร่ำรวย
เขาบอกไปขอพรแล้วเขากลับมาร่ำรวยจากเขาเป็นศูนย์เขาก็เลยมาชวนเราว่าให้เราไปไหว้
อ๋อ จ้ะ
เราเราก็เลยจะไปขอพรแล้วก็อยากไปเที่ยวด้วยเพราะว่าเป็นวัดเก่าแก่นะคะวัด
จ้ะ
เทพมังกรเขียวซึ่งท่านก็ปฏิบัติจนได้ญาณ
อ๋อ จ้ะ
จนได้เอ่อ สำเร็จเป็น
จากงูเขียวสำเร็จเป็นเซียนนะคะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเรา
ค่ะ ก็เลยเป็นที่กราบกราบไหว้
เราไปชมกันเนาะ
ค่ะก็เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ
บูชา ค่ะ
ค่ะถ้างั้นกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ Fasai skyblue channel ตอนเที่ยวไปกับสาย
ม
มู
ู
ไปรอรถ เดี๋ยวเราเจอ
ค่
เดี๋ยวรอ
ภาคสอง
ะ
รถไฟฟ้
อีกหก
ต่อเลยเนาะ
า
นาทีค่ะ
ค่ะ
จ้า โอเคจ้าตันเทรนเทรนเทรนอ่ะรอบรอบหมุนรอบรอบ
บรรยากาศสถานีรถไฟฟ้าค่ะ
เอาพวกเราหมุน
รถไฟฟ้าแปดสามค่ะ ตรงนี้แปดสามสะดวกสำหรับพอพวกสวค่ะ
ใช่
สวสูงวัย ใจเกินร้อย
อายุยี่สิบเอง
อายุ อายุยี่สิบบวกบวกไม่สะดวกแก่
จริงเมืองไทยนี่ก็เจริญนะ บ๊ายบาย
ที่เที่ยวเยอะดี มันก็ดีประหยัดแล้วก็อบอุ่น
จ้า
มันไม่เหมือนเราไปเมืองนอก มันหวงเหวง เราเที่ยวเมืองไทยเราอดอุ่นค่ะ
ใช่
อบอุ่นและที่เที่ยวเยอะ
ค่ะ โอเคค่ะ